สวัสดีครับครับสวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับพี่น้อง ขณะนี้ก็ อยู่ เป็นบรรยากาศสดๆครับอยู่ที่ วัดบ้านคำเลี่ยงครับพี่น้อง เวทีห้องก็กำลัง ขึ้นฉากขึ้นจอครับจอ LED ครับพี่น้อง นะครับ พอศิลปินครับพี่น้อง คนมีกระแสครับ
สวัสดีครับผม
ช่อง เป็นยังไงเนี่ยคนที่ตามไลน์ขึ้นแล้วบ่
20,000ครับ
20,000ปาดแซงหน้าผมเลยผม7,000ช่องอีหยังก็ยาวลำเพลิน Official บ่
แม่นครับ
พระเอกคนมีกระแสครับพี่น้องใน <laughs> อีก มือใดเกาะมืออื่นมือฮื้อบ่ จะได้มาร่วมเดินทางไปนำกัน
แม่น
รถบัส
แม่น
คันที่บอลขับครับพี่น้อง จะ รับรองครับ จะดูแลเป็นอย่างดีเลยครับพี่น้อง แพ้เหมือนอ้อมไก่ <coughs> โอ้นะ
เฝ้า เฝ้าเฝ้าเฝ้า เฝ้าเฝ้ารถที่เบิด
เส้นแล้วบ่ ยังเดินไฟเฮาเนี่ย
เสร็จแล้วเดี๋ยวลงไป สิเฝ้าสิเฝ้า กลับบ้าน
กลับบ้านอยู่แล้ว กลับดูแถบ้าน กลับดูแถบ้าน
บ้านหลังที่สองเลย
โอ้คือว่ามีหลายหลังอยู่นั่น นะ เจ้าโดนบอกแล้วบ่มีลงสดๆเรียวๆเลย เจ้ายากับข่อย นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศสดๆครับ ตอนนี้กำลังขึ้นฉากขึ้นจอครับพี่น้อง เวทีเสร็จหมดทั้งหมดแล้วครับพี่น้อง ฉากจอกำลังขึ้นครับ แอดมินกำลังโหลดคลิป ขึ้น บอกเลยว่าขึ้นถูกคันมาก ขึ้นถูกคันมาก
พอดีเลยคอนเทนต์มันมาเนี่ย คอนเทนต์ไหนยาวไหม
โอ้ย พอตกใจ เนี่ยได้ขึ้นรถบัสพอแล้วก็ขึ้นถูกคันมากด้วย
พอดีเลยตัวละคร
ตัวละครลับ
หิวไม่ใช่เหรอ หิวไม่ใช่เหรอ หากองย่างแต่บ่ายสอง
อ้อมบ้าน อ้อมบ้านอยู่ บ่ได้เข้าดอกผมว่า หรือเข้าช่วง แรงๆจนอ้อมบ้านรอบนึงก่อนยังได้เข้า
หมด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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยเต็มเลย หมดจอนี่ เต็มเก่งเลย
นี่ครับเป็นบรรยากาศสดๆครับพี่น้องกับความสนุกสนาน กับม่วนซื่นเฮฮาเว้าหยอกเว้าหัวกัน แต่ละมื้อแต่ละเว็นครับพี่น้อง ทีมงาน พื้นที่ก็ถือว่ากว้างขวางโอเคเลยครับพี่น้อง บรรจุได้ หลายเติบครับพี่น้อง
บอโจแล้วสิเฮ็ดหยังอีกเนาะ
โปรเจกต์ใหญ่อีกแล้ว
มีพ่อเอกโอ้มีแม่น้อยมีเจนนท์มีพี่สิงห์มี บอโจ เป็นกลางแปลง
ไล่ขึ้นจอขึ้นฉาก สักพักหนึ่งก็จะเป็นทีม ไฟเราขึ้นครับบัดนี้ไฟแล้วก็ มอนิเตอร์ครับ ขึ้นทำการครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังเปลี่ยน ให้ฉากกับจอ LED ติดตั้งครับพี่น้อง หลังจากนั้นก็จะเป็นทีมไฟเข้ามาครับพี่น้องก็เป็นอัน พร้อมเตรียมตัวครับพี่น้อง มื้ออื่นครับพี่น้องอย่าลืม พ้อกันอยู่ เต็นท์มังกรครับพี่น้องจังหวัด อุดรธานีครับพี่น้อง เต็นท์มังกร เสี่ยเล่ครับพี่น้อง ได้รับรองว่าท่านได้พบปะกับความสนุกสนานและก็ศิลปินหลายๆท่านแน่นอนครับมื้ออื่นครับพี่น้อง แล้วก็มี กลุ่มปิด ต้องถามรอถามแอดมินเนี่ยครับ เดี๋ยวให้แอดมินแจ้ง
หมดหมดน่ะ
กลุ่มปิดนะครับ วันที่
วันที่ 19 และ 20 มกรานะครับ
19 และ 20 มกราครับ
ครับผมเหมา2วันนะครับ199 บาทนะครับหรือเป็นรายวันนะครับ1วันที่ 19 นะครับ129 บาทนะครับพร้อมด้วยศิลปินรับเชิญนะครับคู่แฝด OA นะครับ แล้วก็โชว์ใหม่น้องอุ๋งอิงนะครับผม
ครับพบกับโชว์ใหม่ด้วย
วันที่ 20 มกรานะครับผม
ครับผม
119 บาทนะครับ
ครับ119 บาทครับพี่น้อง
ใช่ครับ
กะทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจครับพี่น้อง
ครับ
แล้วก็ จะมีแอดมินคอยตอบคอยรับ ตามนั้นเลยครับพี่น้องครับ
ไปน้ำกองเพราะว่าเพิ่นฮู้ว่าเป็นกองราชภัฏเพิ่นไปเลย ทีมงานเพิ่น
มีศิลปินรับเชิญรายการมีโชว์ใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋งนำครับพี่น้องก็อย่าลืม ไผมาได้ก็ มาชม ความสนุกสนานม่วนซื่นโฮแซวด้านหน้าเวทีเฮาครับพี่น้องไผมาบ่ได้ก็ ทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจครับพี่น้องแล้วก็ทักไป แอดมินคอยตอบอยู่ ตลอดเวลาครับพี่น้อง บางทีก็ช้าแหน่เพราะว่าเพิ่นก็ ต่างคนต่างเร่งทำคลิป ครับพี่น้องลูกๆศิลปินแดนเซอร์ตอนนี้ก็กำลังตื่นแล้วครับกำลังเร่ง อาบน้ำแต่งตัวเตรียมความพร้อมครับพี่น้องหาข้าวหาน้ำกิน เพื่อให้พร้อม คืนนี้ มันแน่นอนครับพี่น้อง คืนนี้สนุกแน่นอนครับ แล้วก็มื้อนี้เป็นวันเสาร์อีก
หนาว
หนาวอีกว่า
เริ่มเย็นแล้ว ที่ไลฟ์สดเริ่มดีกว่า
ถ้าเบิ่งมื้อแลงโลด
นี่วะ
นี่
พอได้ฟรีๆแล้ว
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้อง ก็เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ